มีทุกอย่าง
สกรีนอะไรแต่หนูกัดสายขาดไปเลย
ซ่อมได้นั่นตั้งหลายหมื่น
เอาไปซ่อม
โอ้ยคิ้วหนูเริ่มเข้มไปแล้วปะ
จะมานั่งสกรีนเองไม่เอานะไม่ผ่านไม่เอาไม่เอางานเยอะแยะ
ไม่ได้ทำขนาดนั้นพี่จุ๋มก็พูดเล่น
ฮะ ถ้าจะสกรีนเองนะ
เวลาจะขึ้นแบบเอามันทำเองได้ พอเลิกก่อนหยุดทุกคน
เออ งานเยอะแล้ว
คือแหมมีเวลาพักวันสองวันนี่ คือรีบเลยนะ
อะไรนะ
นึกออกปะ มาจีมีใช้ดีมาเห็นไหมคือหนูทำการตลาดไม่เก่งอะ หนูมันเป็นนักคิดค้น อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบ การตลาดไม่เก่งเท่าไหร่
รองเท้าอยู่นี่นะ ไอ้ถุงเท้า
คือหนูไม่รู้ว่าหนูจะทำทางไหนให้แบบ ให้มันดีจริงๆเนี่ย เราควรทำทางไหนดีคะ ยังใช้มารีน่าไหมใช้บ้างค่ะ ใช้แต้มรอยอะไรเงี้ย
มะขามกินดีกว่า
คือเราจะทำหลายอย่างเกินนึกออกปะ ยืดเปล่าเขายังปังฟิริเย่เลยนะ อ่ะ แสกผมนี่ทีมขึ้นเลยสีส้มเนี่ย รีวิวได้สารก็ดี แต่ว่ามันแห้งช้านิดนึงค่ะ ต้องปรึกษาน้องพีทกันแหละซองสีม่วงใช้ดีมากต้องเลยเราชอบมากใช่ ทำแบบสองนี่ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาไปเข้านู่นเข้านี่ยังไม่เดี๋ยวก่อน28เดี๋ยวค่อยไปคุยจบ
ยังไม่ได้เริ่มสักอย่าง
จบ28จบเพราะว่าไปของดีเซ่กับเอียนบอยพอดีจบจบจบ จบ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  วันนี้ดูข้อสอบอาร์ไม่ค่อยติดนะใช่หรอ นี่ดูสิ ก็ ช่ำๆ ไม่ได้ฉีดค่ะ ติดคอนี่แหละกินไม่แบ่งมันก็เป็นอย่างนี้แหละ สภาพ
มะขาม
มะขามหนูด้วยซ้ำ หนูสาบเวลา กินไม่ขอ เนี่ยสำลักแล้วเป็นไงล่ะ
มีคนคิดถึง
โอ้ย ไอ้แก้วไง คิดถึงฉ่ำเลยเนี่ยตอนนี้
อืม
หลานเปล่า
ฮะ
หลานคิดถึงหรือเปล่า
อืม
น้ามาทำอะไรเนี่ยนะอา
กับน้าสาว
ถ้าออกแดงๆหน่อยเนาะ วันนี้เหรอคะ ไม่รู้ว่าถ้าไลฟ์ก็ไลฟ์เล่นๆค่ะ เมื่อเช้าหนูก็ตื่นเช้ามารอบหนึ่งแล้วนะ ตื่นมาแล้วก็เรียกพี่พีทพี่พีทก็จ๋าแล้วหนูก็หลับ เห็นเขาเดินยองยองดุ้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 งออกไปทำงาน ไม่จ้าหนูไม่ได้ตื่นมาส่งพี่พีทแต่ไอ้เป็ดตื่นมาส่งพี่พีทนะ พี่พีทเขาโตนไอ้เป็ด ตกแล้ว ปกติเขาจะส่งไปรูปเรานอนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอันนี้เขาส่งไปรูปเป็ดจ้าเป็ดอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วก็เป็ดทำอะไรหนึ่งเขาอะ เป็ดอยู่เป็นมากจริงๆเงี้ยวเงี้ยว พี่พีก็คือ ใกล้เป็นทาสแมวละ